สวัสดีครับวันนี้Architect ภูธรมาพบกันอีกครั้งสำหรับการสร้าง Template และ Family REVIT เพื่อการเขียนแบบ EP ที่ 41 นะครับ โดย EP นี้จะมา คุยการหา Family และ Load เข้ามาใช้งานกันนะครับผมคิดว่า หลายๆท่านเนี่ยคงเข้าใจหลักการในการโหลด Family เข้ามาใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาคือว่าปัญหาของคนใช้ REVIT นะครับก็คือ Family ที่จะมาใช้งานนะครับเราจะไปหาจากไหนแหล่งไหนนะครับ ต้องยอมรับก่อนนะว่า Family นะ มันมี 2 ส่วนนะ คือ 1 ต้องไปโหลดมา 2 ก็คือว่าต้องสร้างเองนะ Family ที่เราต้องสร้างเองนะส่วนมากเป็นรูปแบบประตูหน้าต่างนะเราไม่ค่อยมี รูปแบบตามที่เราต้องการนะเราจำเป็น ที่ต้องไปสร้างเองนะ แต่คราวนี้ Family ตัว ไปโหลดมานะบางครั้งเราจำเป็นต้องโหลดมานะไม่ใช่ว่าบางครั้งนะจำเป็นต้องโหลดมาเลยนะเช่นนะสุขภัณฑ์นะก๊อกน้ำอะไรต่างๆนะหรือว่าพวกถังบำบัดนะซึ่งเรา ไม่รู้ขนาดของเขานะหรือว่าพวกเครื่องปรับอากาศต่างๆนะ ตัวผมเนี่ยก็ได้โหลด เก็บมาพอสมควรนะก็กำลังรวบรวมอยู่นะกำลังรวบรวมอยู่เหมือนกับว่าจะมีเนี่ยเครื่องปรับอากาศนะ ไอตัวนี้นะขออนุญาตเปิดนะ พอเราโหลดมาแล้วนะเราก็พยายาม ดึงเก็บเข้ามาอยู่ในไฟล์สักไฟล์หนึ่งนะ สักไฟล์หนึ่งมันก็จะทำให้เราทำได้เป็นเหมือนกับกลุ่มก้อนที่เราเลือกจะหยิบจับไปใช้ปุ๊บก็ Copy วางได้นะครับ เราจะได้เลือกเอาไปใช้งานได้นะ อันนี้ก็พยายามโหลดเก็บเอาไว้แยกเป็นหมวดหมู่นะครับอันนี้เป็นหมวดหมู่ก็ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็ เครื่องปรับอากาศเนี่ยผมรวมถึงขั้นว่าเอาเป็นแยกเป็นยี่ห้อไหมเพราะว่า แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ การทำอาคารขนาดเล็กเนี่ยอาจจะใช้แค่ wall type หรือ ceiling type ธรรมดานะครับแต่ว่าพออาคารขนาดใหญ่นะครับอาจจะมีแบบ 2 ทิศทางเป็น VRV อะไรหรือเปล่านะอาคารขนาดใหญ่ไม่ใช่อาคารใหญ่มากอาคารแค่ 3-4 พันตารางเมตรเนี่ย มันก็จำเป็นรูปแบบแอร์ที่มันเปลี่ยนรูปแบบนะ เราก็จำเป็นที่ต้องมาใช้งานนะครับเป็น VRV เป็น wall type เป็น ceiling type อะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่า ในการทำ presentation นะครับเราก็จะมีเรื่องของ โต๊ะเก้าอี้นะครับหรือโซฟานะครับ เราจะมีรูปแบบเก็บเอาไว้นะครับ ถึงเวลาปุ๊บเราก็หยิบเลือกไปวางไว้นะครับมันก็จะประหยัดเวลาในการทำงานของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ต่างๆนะ เราเก็บไว้ในไฟล์แยกหมวดหมู่นะครับ ไฟล์หนึ่งก็เก็บประเภทหนึ่งอีกไฟล์หนึ่งเก็บประเภทหนึ่งนะครับ เราเก็บเอาไว้นะครับ หรือว่าจะมีโคมไฟนะครับที่ผมเก็บไว้ก็ทำเป็นโคมไฟด้วยนะครับ ซึ่ง Family พวกนี้ถามว่าเราสามารถปั้นเองได้ไหมเราสามารถปั้นเองได้แต่ว่า มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะ แล้วก็ขนาดเนี่ยอาจจะไม่ถูกตามเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ รูปแบบโคมไฟผมก็พยายามเลือกมาโหลดนะครับ แล้วก็ผมตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยก็พยายามอยู่ในของประเทศไทยนะยกเว้นพวกเฟอร์นิเจอร์นะ เราต้องการรูปแบบดีไซน์มันเป็นไกด์เท่านั้นเองนะ อันนี้เป็นรูปแบบโคมไฟที่ผมโหลดมานะครับ โอเคคราวนี้วิธีการโหลดนะครับส่วนมากนะครับ 100% ของผมเลยก็คือโหลดมาจาก BIM Object ครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการใช้ BIM Object นิดหนึ่งนะ BIM Object เนี่ยคุณต้องลงทะเบียนกับเขานะครับแต่ลงทะเบียนวิธีไหนเพราะว่านี้แล้วแต่ไป ไม่ยากนะเพราะเขายังไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรมากนะ วิธีการหานะครับ ก็อาจจะไปหน้าแรกของเขานะครับ หน้าแรกของเขาเนี่ยก็ซอฟต์แวร์นะให้เป็น REVIT นะเพราะเราใช้ไฟล์ REVIT นะ ปั๊บนะแล้วก็เราเลือกนะหมวดหมู่ว่าเราอยากได้เอาหมวดหมู่ไหนนะครับ เราก็เลือกเอานะ สมมุติเราอยากได้รูปแบบ อันนี้ก็มีเลือกรูปแบบหลายๆรูปแบบให้เราเลือกเลยนะ ผ้าก็ยังมีเลยเนาะ โอ้พื้นเนี่ยครับ เป็นระบบปรับอากาศนะครับสมมุติเป็นระบบปรับอากาศหรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะเราก็ไปเฟอร์นิเจอร์ นะพอเข้าไปปุ๊บนะมันก็จะมีเลือกอีก นะว่าเอาแบบไหนอะไรยังไงเราก็สามารถคลิกเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะ หรือเราอยากจะเลือกแบรนด์นะครับเราก็เลือกว่าเราแบรนด์ยี่ห้ออะไรนะครับ หรือผลิตโดยประเทศไหนนะครับ ถ้าเกิดลึกเข้าไปอีกก็จะมีแบบ เพื่อทำอาคารเขียวอะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้ประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นแต่ต่างประเทศมันจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ค่อนข้างเข้มข้นเราประเภทไฟล์เราก็เลือก CAD เราไม่เอา SketchUp เราไม่เอา FC เราไม่เอาเลย มันจะเลือก Architect อาจจะเอา REVIT อันนี้อาจจะเอา EFX เราไม่เอาเลยRevit Share Parameter เอานะครับ Installer เอาค้นหาดู มันจะลดกรองให้เราน้อยลงนะ โอเคเราก็เลือกมานะเลือกแล้วก็โหลด โหลดแล้วเก็บมาใช้งานเรียกเป็นหมวดหมู่นะเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่มีแค่นี้นะอาจจะมีเช่น ตู้เย็นนะตู้เย็น มันก็มีนะรูปแบบต่างๆนะครับ ตัวอย่างรูปแบบต่างๆ หรือว่าอ่างล้างจานนะครับ อันนี้เป็น เครื่องล้างจานนะครับ เป็นซิงค์ก็มีนะครับ หรือว่าเป็น อะไรอะ เตาไฟฟ้านะครับ เราไปเลือกมาเลยครับ แล้วของ Hafele เหมือนกับ Hafele ยกตัวอย่าง Hafele มีอุปกรณ์ให้เยอะ เลือกอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับ หรือว่า ลูกบิดประตูของ Hafele ก็มีเยอะนะครับเธอคือเราอยากแบบโชว์ Hafele ขอเข้าไป Hafele เขาโดยตรงดีกว่า เขามีคอลเลกชันมีอะไรด้วยของเขานะครับ สินค้าเขานะครับ ต้องไปประตูเนาะ ประตูดิจิตอลอะไรนะครับ ก็สามารถโหลดได้ของ Hafele นะครับ เขามีเราก็เหลือไอ้พวกนี้นะครับ เราสามารถโหลดเป็นห้องมาได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกแต่ละอย่าง Copy มาในไฟล์เราเหมือนกับตอนนี้ Hafele เขาทำ เหมือนกับรวมไฟล์เราแล้ว เราก็ไปก๊อปมาวางในไฟล์ของเรา ก็ใช้วิธีนั้นก็ได้นะครับ มันก็รวดเร็วในการทำงานมากขึ้น นี่มีลิ้นชักอะไรของเขานะครับ อ๋อเขามีสุขภัณฑ์ด้วยนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ ห้องน้ำนะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาตั้งใจโหลดหน่อย อ๋อ ฟาเล่ โอ้ย เยอะมากเลยนะ โอเคนะ ก็ เป็นไกด์ได้พอสมควรนะของ Hafele เอามาใช้งานเกือบครบเลยนะ ในพวกอุปกรณ์ห้องน้ำชุดครัวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโหลดมาสักรอบ เดี๋ยววันไหนตั้งใจโหลดนะ เก็บเอามาใช้งานนะ โอเค ได้ครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ คือมาแนะนำวิธีการหา Family นะครับ แล้วก็ ควรจะ หาทำเป็นไฟล์เก็บเอาไว้เป็น1ชุดนะครับ แล้ว Copy มาใช้งานทีละครั้งทีละครั้งไปนะครับ ก็จะทำงานให้เราทำงานได้รวดเร็วได้มากยิ่งขึ้นนะ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้เข้ามารับชมรับฟังไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะสาระน้อยหน่อย แต่ว่าผมคิดว่ามันสำคัญเหมือนกันนะ ก็เลยอยากอัดคลิปแยกออกมานะครับ แล้วก็ Family การสร้าง Family เองเนี่ย ผมก็ จะพยายาม ทำแยกหมวดหมู่ออกมาต่างหากนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าไปดูกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูบ่อยๆนะเราจะได้เป็นงานทบทวนตัวเรานะในการสร้าง Family สามารถเอาไปพลิกแพลงใช้งานได้เองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้เข้ามารับชมรับฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ